จากนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีที่ได้มีข้อสั่งการให้ยกระดับความปลอดภัยในการเดินทางบนท้องถนนเพื่อลดอุบัติเหตุพร้อมอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนกระทรวงคมนาคมภายใต้การกำกับดูแลของนายศักสยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจึงได้เร่งรัดโครงการก่อสร้างสะพานเชื่อมเกาะลันตาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางที่สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในปี2561มีปริมาณนักท่องเที่ยวเดินทางไปยังเกาะลันตากว่า2 2 3 3,757คนต่อปีโดยการข้ามเกาะจะใช้แพขนานยนต์ซึ่งบรรทุกได้น้อยจึงเกิดแถวคอยสะสมจำนวนมากทำให้ต้องใช้เวลาในการข้ามฝากประมาณ2ชั่วโมงเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเมื่อวันที่12พฤศจิกายน2564 นายศักสยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ลงพื้นที่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ร่วมกับกรมทางหลวงชนบทเพื่อติดตามการดำเนินงานอย่างใกล้ชิดสำหรับรูปแบบโครงการเป็นการก่อสร้างสะพานและถนนต่อเชื่อมขนาดสองช่องจราจรมีจุดเริ่มต้นโครงการบริเวณทางหลวงหมายเลข4 2 0 6ไปจนถึงท่าเรือบ้านหัวหินตำบลเกาะกลางแล้วก่อสร้างสะพานข้ามคลองช่องลาด ไปบรรจบจุดสิ้นสุดโครงการบริเวณทางหลวงชนบทกบ5035ตำบลเกาะลันตาน้อยความยาวรวม2.2กิโลเมตรโดยสะพานจะมีรูปแบบผสมผสานของสะพานคานขึงและสะพานคานยืนจากการศึกษาพบว่าสะพานขนาดสองช่องจราจรไปกลับมีความเหมาะสมเพียงพอต่อความต้องการเดินทางในอนาคต30ปีข้างหน้ารองรับการเดินทางถึง11,183 pcu ต่อวัน ปัจจุบันโครงการได้ดําเนินการออกแบบแล้วเสร็จและมีแผนดําเนินการก่อสร้างในปี2,566ถึง2,568คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี2,569 <is a> <year> เมื่อก่อสร้างสะพานเชื่อมเกาะลันตาแล้วเสร็จจะสามารถเชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมและการขนส่งให้สะดวกรวดเร็วลดระยะเวลาการเดินทางและเป็นทางเลือกใหม่ในการสัญจร อีกทั้งในกรณีเกิดภัยพิบัติยังสามารถอพยพประชาชนในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยกระทรวงคมนาคมมุ่งมั่นที่จะเดินหน้ายกระดับการเดินทางของพี่น้องประชาชนจังหวัดกระบี่พร้อมเพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยวส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน